สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มื้อนี้ก็พาเพื่อนๆมาบ้านย่าจ้า นี่ก็จะเป็น ดอกแห้งของ นี่จ้า ผักสลัดจ้าเพื่อนๆ ที่ว่าสุอัน เรดโอ๊กเนาะจ้ะเนาะที่ว่าสุจะเอาไว้เฮ็ดเมล็ดพันธุ์จ้า เพิ่นล้ม ระเนระนาดก็เลยได้ ถอนออกหมดจ้าเพื่อนๆเนี่ยดอกแห้งเพิ่นก็ได้แค่นี้แหละจ้า เนาะบ่เป็นหยัง เดี๋ยวสุจะลอง เอาไว้แบบนี้นะจ้ะให้เพิ่นแห้ง เดี๋ยวเราจะเอาไป อันนี้ในดิน เพาะไว้ไม่ในดินเลยบ่เนาะ จ้าบ่เป็นหยังเอาไว้จั่งซี้แหละเนาะ เอาไปตากแห้งเพิ่นเปียกอยู่จ้าเพื่อนๆมึงนะ มาฮอดมาฮอดสวนหญ้านี่เพิ่นล้มระเนระนาด อันนี้มันเปื่อยหมดแล้วจ้ะแต่บ่รู้ว่าจะได้เมล็ดพันธุ์บ่จ้ะเพื่อนๆนี่ เป็นของ เม็ด ดอกแห้งเม็ดแห้งของ ผักสลัดเรดโอ๊กนะจ๊ะเนาะ มื้อนี้ก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆเบิ่งเดี๋ยวเด้อสุเอาไปวางไว้พุ่นก่อนจ้ะ เดี๋ยวเอาไปวางไว้นี่ก่อน นี่เนาะ วางไว้ทั้งเฮียนนี่แหละนี่นี่จ้ะ สุจะมาอัปเดตไอ้ นี่จ้ะเพื่อนๆ ถั่วลิสงเนาะ ที่ว่า ได้เอาลงมาเพาะมื้อนั้นนะจ้ะ อยู่สวนบ้านย่าจ้ะ เนี่ยเพิ่นก็เนี่ยโป่งใบขึ้นมาแล้วจ้ะเพื่อนๆนี่เนาะ นี่จ้ะ ต้นน้อยๆของ ถั่วลิสงจ้ะเพื่อนๆ นี่เนาะ ประมาณ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดต้นจ้ะเพื่อนๆบ่เกินสองต้น เนาะเราก็ค่อยเฮ็ด ค่อยศึกษาไปจ้ะ เป็นต้นน้อยของ ถั่วลิสงด้วยจ้ะเพื่อนๆนี่ นี่จ้ะ นี่เนาะ โอ้ปงให้อยู่ ไปปลูกอยู่สวนน้อยเพิ่นบ่อนนี่จ้ะเพื่อนๆปีที่แล้ว ได้ผลผลิตน้อยหน่อย เดี๋ยวปีนี้ลองมาปลูกอยู่บ้านย่าเบิ่งจ้ะ หาเที่ยเพิ่นถือกับดินตรงนี้เนาะจ้ะเนาะนี่จ้ะ ก็จะเป็นต้นกล้าน้อยๆของ ถั่วลิสงจ้ะเพื่อนๆ นี่จ้ะเดี๋ยวมื้อนี้ก็จะมาอัปเดต ผักกาดแก้วที่ว่าเอามาปลูกอยู่บ้านย่าจ้ะเพื่อนๆเบิ่งนะ เพิ่นใหญ่อยู่จ้ะแต่ว่ากะ บ่ห่อดอก ก็เป็นรูปเป็นร่างให้สูอยู่ ก็ได้ได้เห็นอยู่ว่าเป็นผักกาดแก้วเนาะจ้ะเนาะนี่เนาะเป็นตาฮักบ่จ้ะตามุตามิจ้ะเพื่อนๆเนี่ยสุก็ได้ถอนหญ้าอยู่มื้อเช้านี่จ้ะ โอ้ต้นนี้เป็นตาอันนี้อยู่ เป็นตาอำลำอยู่จ้ะเพื่อนๆนี่เนาะ นี่จ้ะนี่จะเป็น ต้นผักกาดแก้ว ที่เหลือจากเขาเอาปลูกอยู่สวนน้อยแล้วเอามาปลูกอยู่บ้านย่าได้จ้ะเพื่อนๆนี่เนาะ อยู่ในมุ้งก็บ่แม่นว่าบ่มีแมงเลยจ้ะเพื่อนๆแต่ก็บ่เป็นหยังปล่อยให้พวกเพิ่นอยู่จั่งซี้แหละ นี่เห็นบ่ สุว่าสุบ่ได้ปลูกผักสลัด เนี่ย ต้นเพิ่นคล้ายๆกันเนาะสุก็เอาออกจากซองเดียวกันนี่แหละจ้ะเพื่อนๆเวลาสุเพาะน่ะ สงสัยเม็ดเพิ่นก็จะแจบมาเนาะจ้ะเนาะเบิ่งนะ อยู่สวนน้อยก็เป็นจั่งซี้ล่ะจ้ะ ว่ามันเจ้าของปลูกผักกาดแก้วก็ได้มีผักสลัดมากิน บ่เป็นหยังนะเนาะเพื่อนๆนี่นะนี่จ้ะ ผักสลัดจ้า นี่จ้ะ เนาะ เฮาก็ปลูกแบบได้กินไปเรื่อยๆจ้ะเพื่อนๆ ปลูกได้กินไปเรื่อยๆ แต่ เหลือเหลือจากอันนี้เฮาก็ เอาไปอันนี้ให้ หมูเพิ่นกินน้ำจ้ะเพื่อนๆเนาะฟูนเดี๋ยวไปเพิ่น ถั่วนั้นไอ้ถั่ว ถั่วลิสงจ้ะเพื่อนๆนี่เนาะ ก็จะไปเบิ่งต้นหอมจ้ะ พยาบาลเพิ่นก็ ซอยกันเสียหญ้าแต่เช้าจ้ะเพื่อนๆมาฮอดสวนนี่ก็บ่ได้เซามือเลยแหละเฮ็ด นี่จ้ะหัวหอมใหญ่มื้อนั้นได้ถอนไปกินแล้วเนาะจ้ะเนาะเบิ่งนะ เนี่ย ที่ก็จะเริ่มบางไปเรื่อยๆจ้ะเพื่อนๆเริ่มบางไปเรื่อยๆเฮาก็จะปลูกไปเรื่อยๆจ้ะ ที่หม้องนั้นเฮาพักไว้โดนอยู่ตั้งแต่ ปีที่แล้วเนาะจ้ะเนาะพักไว้ก็ให้ ไอ้ดอกผักสลัดนะเพิ่นแห้ง นี่เนาะ ปลูกไปเรื่อยๆจ้ะเพื่อนๆ ปลูกจนได้กิน ตายก็ซ่อม อืมนี่จะเป็นกะหล่ำบ่บ่ได้ปลูกกะหล่ำก็มีกะหล่ำจ้ะเพื่อนๆมึงนะ บ่เป็นหยังดอกก็ได้กินอยู่ นี่จ้ะเดี๋ยวสุจะพา เลาะมาทางปีนะ เนี่ย มาทางปี นี่จะเป็น อันนี้จะสตรอเบอรี่ของแม่ เพื่อน ต้นสตรอเบอรี่ของแม่เพิ่นก็สงสัยเพิ่นจะมี รากเก่าเพิ่นอยู่ตรงนี้จ้ะเพิ่นก็เกิด ถึงเวลาเพิ่นก็เกิดขึ้นมาจ้ะเพื่อนๆเนี่ย เสียหญ้าอยู่กับเสียบ่หมดดอกจ้ะเพื่อนๆนี่แหละ ถ้าบ่ได้คลุมพลาสติกสีดำเป็นจั่งซี้แหละ ยากยากตัวนำหญ้า นี่จ้ะ นี่เนาะ สตรอเบอรี่จ้ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย มาใกล้ๆเนี่ยมีแนว อวดเพื่อนๆเด้เบิ่งนะ ต้นมอนสุหมากมอนกำลัง ใหญ่จ้ะเพื่อนๆนี่ โอ้ยแต่แม่นดกคักปีนี้ ปีที่แล้วได้กินน้อยๆนึงจ้ะ เพราะว่าเราบ่รู้วิธีการ ดูแลรักษาเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ ก็ได้ไปเรียนรู้จากไอ้ช่องของเพื่อนๆ ทุกๆคนเนาะจ้ะเพื่อนๆบ่ว่าจะเป็นผักชนิดต่างๆ คือทุกคนน่ะเพิ่นก็เก่ง ใน อิหยังก็มีความชำนาญในในแต่ละ ชนิดกันเนาะจ้ะเนาะเพื่อนๆก็ไปหาเบิ่งเด้อจ้ะเด้อ แต่ละช่องเพิ่นก็ให้ความรู้จ้ะ สุปลูกผักเองนี่ก็แม่นสุชำนาญเองเด้สุก็ไปเรียนเรียนมาจากเพิ่น เรียนมาจากทุกๆช่องที่เขาไปเบิ่งเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ แต่เริ่มแรก ปลูกผักนี่รู้จักเลยก็คือคุณต้อม การ์เด้นแพลนจ้ะ เพิ่นในทุกๆคลิปของเพิ่นน่ะ เพิ่นจะบอกเฮาจะบอกว่าอันนี้ทำได้นะ คือเพิ่นผ่านมาแล้วนะจ้ะเพิ่นมีประสบการณ์ แล้วเพิ่นก็เอามาแบ่งปันพวกเฮาจ้ะบ่ว่าจะเป็นการเฮ็ด YouTube หรือ ปลูกต้นไม้แต่ละชนิดที่เพิ่นเคยปลูกเนาะจ้ะเนาะ ที่เพิ่นชำนาญเพิ่นรู้จ้ะ เพิ่นก็เอามาแบ่งปันเฮา นี่จ้ะเนี่ย เนี่ยก็ตัดกิ่ง หมดหมดหน่วยเพิ่นเฮาก็ตัดกิ่งออกจ้ะเฮาก็ได้เรียนรู้แล้วจ้ะเพื่อนๆเนาะ เนี่ยจ้ะก็ฝากเพื่อนๆไปเบิ่ง ถ้าคนมักปลูกเนาะจ้ะเนาะ ก็เข้าไปเบิ่ง ช่องทุกช่อง ที่เพิ่น มีความชำนาญแต่ละผักแต่ละอย่างๆสุก็เอา คือเพิ่นแนะนำสุก็เอามาดัดแปลงใช้ในส่วนที่ดินที่สุมี หรือในส่วนที่สุเฮ็ดได้เนาะจ้ะเนาะก็อาจจะบ่ ได้ตามที่เพิ่นแนะนำทุกอย่างเราก็มาดัดแปลงใช้จ้ะเพื่อนๆดัดแปลงใช้ได้ จั่งเนี่ยแต่ก่อน พวกสูนี่ บ่ได้นี่นี่จ้ะบ่รู้เด้ว่าต้องตัดกิ่งสุก็ปล่อยให้เพิ่นใหญ่ แล้วก็ มีคุณต้อมนี่ล่ะจ้ะถ้าจำบ่ผิดเนาะคุณต้อมเพิ่นก็ แนะนำว่าลองตัดกิ่ง ดูสิพะนะเพิ่นว่าสุก็เลย ลองตัดเบิ่งเนาะจ้ะเนาะนี่จ้ะนี่แหละ ตัดกิ่งก็ปีที่แล้ว ก็ลองตัดปีนี้ก็จั่งซี้แหละจ้ะเห็นบ่ หน่วยเต็มอยู่ การรักษาก็ ให้ปุ๋ยก็มีปุ๋ยขี้ไก่จ้ะเพื่อนๆพวกสุก็มีแค่นี้แหละจ้ะมีปุ๋ยขี้ไก่ แล้วก็น้ำเซาข้าว รู้จักน้ำเซาข้าวก็เพราะ จากคุณต้อมจ้ะเพื่อนๆ จากคุณต้อม คุณต้อมการ์เด้นแพลนนี่แหละสุก็เบิ่งเบิ่งแต่เพิ่นเนี่ยมาตลอดจ้ะ ปลูกผักบ่ประสบความสำเร็จ หรือ ปลูกผักพอถึงเวลาเราก็โละถิ้มจั่งซี้น่ะโดยที่เราก็บ่ได้เรียนรู้อิหยังจนเรามาเรียนรู้ว่า ปลูกได้ขยายเป็นคำนี้โดนใจมากๆเลยค่ะ โดนใจ ก็เลยปลูกผักทุกอย่าง ต้องรู้จักขยาย กินต่อไปจ้ะเพื่อนๆ แต่ก่อนพวกสูนี่ฮอดเวลาถางถิ้มโลดเดะ บ่ได้ว่าจะมาเอาเมล็ดพันธุ์เดะจ้ะเดี๋ยวนี้ เมล็ดพันธุ์ของ แต่ละแต่ละชนิดก็เป็นความทรงจำที่ดีค่ะ เนาะจ้ะเนาะเพื่อนๆก็ฝาก เพื่อนๆไปเบิ่งช่องคนรักการปลูก ทุกๆช่องเด้อค่ะเด้อ จ้า นี่แหละเบิ่งนะ เว้าอยู่นี่ล่ะบ่ได้ไปไสเลยวนอยู่นี่ล่ะคือมันชื่นใจนะจ๊ะเพื่อนๆชื่นใจ เบิ่งนะผลผลิตที่เรา ตั้งใจดูแลเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ เบิ่งงานนั้นเพื่อนๆจ้ะเบิ่งงานนี้เฉพาะงานนี้เด้อนี่ เต็มอยู่จ้ะ เนี่ย นี่จ้ะเต็มอยู่ งาเดียวนี่ ถ้าแม่นเพิ่นสุกนี่โอ้ยคือสิคักเนาะเนาะเพื่อนๆเนาะว่าบ่นี่จ้ะ นี่งาหนึ่ง เนี่ยซูมให้เบิ่งเลยนี่ นี่จ้ะต้นหม่อนของเรา งาเดียวก็เต็มอยู่นี่ สวัสดีครับ เพิ่นให้เพิ่นเสียหญ้าให้เพื่อนๆสุขภาพรอสวนนี่จ้ะ นี่เนาะ เดี๋ยวมาเบิ่ง โอ้ยสะออนต้นมันเพื่อนๆคักขนาด เดี๋ยวไปก็เห็นแต่หน่วย เต็มอยู่จ้ะแต่ละงานี่ นี่เนาะเดี๋ยวสุก็จะพาเพื่อนๆมาเบิ่งนี่จ้ะ ทั่วปากอ้าจ้ะเพื่อนๆอยู่ข้างนี่แหละข้างกันนี่ เบิ่งแหน่ โอ้ยหน่วยแหม เป็นตาสะออนบ่จ้ะเริ่มใหญ่แล้วเด้ นี่เบิ่งแหน่ ขนาดเลยตัวปากอาจ้ะเพื่อนๆ นี่เนาะสุก็ได้ ถ่ายให้เพื่อนๆเบิ่งดูอยู่ถ้าแม่นต้นเพิ่นสมบูรณ์อีหลีนี่เห็นแม่บอกว่าเนี่ยทุกงาน่ะเพิ่นก็จะเป็นหน่วยจ้ะเพื่อนๆทุกกิ่งที่เป็นจั่งซี้น่ะเพิ่นก็จะเป็นหน่วยหลายที่นี่เรา เพิ่งหัดปลูกเนาะจ้ะเนาะเบิ่งนะก็ขึ้นตะปอแตะแปอยู่จ้ะเพื่อนๆถั่วปากอ้าจ้ะ เดี๋ยวสุจะพาไป เดี๋ยวเด้อ ฟังพี่ นี่จ้ะ นี่เห็นบ่ นี่ต้นเดียวเด้จ้ะเพื่อนๆนี่ต้นหนึ่งนี่จ้ะต้นหนึ่งเพิ่นก็จะแตกกิ่งก้านสาขาออกไป เพิ่นแตกออกมาเนาะ เพิ่นก็แต่แต่ละกิ่งเพิ่นก็จะเป็นดอกเป็นหน่วยจั่งซี้นะจ้ะถ้าเรา ดูแลเพิ่นดีๆเนาะนี่พวกสุก็บ่ค่อยได้ดูแลเพิ่นหลายปานใดนี่จ้ะ ก็พอสิได้กินอยู่จ้ะเพื่อนๆนี่เนาะ นี่แหละจ้ะถั่วปากอ้า ก็เป็นการ หัดปลูกครั้งแรกของพวกสุคือกัน นี่เนาะ หน่วยที่เพิ่นสมบูรณ์เต็มที่เพิ่นเป็นจั่งใดสุก็ เคยซื้อมากินอยู่จ้ะแซ่บอยู่จ้ะเพื่อนๆก็คือถั่ว ธรรมดาเบิ่งนะห้อยห้อยตรงๆแตงๆอยู่ โอ้ยคักขนาดเพื่อนๆนี่เนาะ ถั่วปากอ้าจ้าเดี๋ยวสุจะพาไปเบิ่งหน่วยใหญ่ๆเพิ่นนะ นี่จ้ะ นี่ เห็นบ่ หอยเต็มอยู่เบิ่งนะ เนี่ยส่วนนี้เนี่ยจ้ะส่วนฟากนี่เพิ่นจะถึกแดดจ้ะเพื่อนๆเพิ่นสงสัยเพิ่นจะ อันนี้เนาะสมบูรณ์เต็มที่นี่จ้ะ ถั่วปากอ้าจ้า นี่เนาะ การปลูก ได้ผลสำเร็จก็ดีใจจ้ะเพื่อนๆ นี่จ้ะโอ้ยคักเนาะเบิ่งแหน่ ขนาดขนาด จ้ะเพื่อนๆ กะมื้อนี้กะ ได้มาเสียหญ้านี่จ้ะแถวแถว ใต้ต้นไม้ใหญ่ตรงนี้กะกะว่า คนนี้จิว่า จะเพื่อนๆกะ พาเพื่อนๆมาเลาะสวนหญ้าจ้ะเนาะ ถั่วปากอ้าโอ้ยเพื่อนๆเลย สุกะ บ่เคยปลูกบ่เคย อันนี้เองเนาะก็เป็นครั้งแรกจ้ะเพื่อนๆสิกล้ากินบ่เนาะนี่เนาะ เว้าเล่นจ้ะเว้าเล่นกินอยู่ <laughs> ซิมจ้ะซิม นี่จ้ะจ้ะเนาะ ส่วนที่จะเอาไว้เฮ็ดเมล็ดพันธุ์ก็จะเอาไว้จ้ะเพื่อนๆส่วนซิมก็เฮาก็ต้องซิมเนาะจ้ะเนาะจะได้บอกเพื่อนๆว่ารสชาติเป็นจั่งใดเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ นี่ล่ะที่ว่างๆนี่ก็จะได้เริ่มหา นี่จ้ะเอาผักมาปลูกจ้ะเพื่อนๆเบิ่งก่อนว่าจะเอาอิหยังมาลงจากบ้านจ้ะ เนี่ยต้นน้อยๆเพิ่นก็เป็นหน่วยจ้ะเพื่อนๆ ถั่วปักอานี่เนาะ เนี่ยแถวนี้ก็เป็น เนี่ยต้นน้อยๆก็เป็นจ้ะเพื่อนๆนี่ นี่จ้ะเพื่อนๆคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนจ้า เจอกันคลิปหน้านะคะ นี่เนาะ ส่วนนี้ก็จะเอาไว้เฮ็ดเมล็ดพันธุ์จ้ะเพื่อนๆกำลังตรงเบิ่งนะนี่ หน่วยในมันหน่วยเพิ่นหน่วยเพิ่นก็นี่เนาะกำลังใหญ่ เอาไว้เฮ็ดเมล็ดพันธุ์จ้ะเพื่อนๆจ้าคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนจ้ะเพื่อนๆเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะขอบคุณมากๆค่ะที่รับชมคลิปค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะขอบคุณมากๆค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะ